ผู้หญิง 5 ลุคที่ตรงสเปคผู้ชาย ข้อ 1 ผู้หญิงที่น่าค้นหาสาวๆที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ จะตรงสเปคผู้ชายที่ชอบความตื่นเต้นท้าทาย เพราะว่าสาวๆที่ มีลุคน่าค้นหาเนี่ยจะไม่เปิดเผยตัวตนแบบว่าออกมาหมดเปลือกนะคะ จะแบบว่ามีความลึกลับหน่อยนะคะ แล้วก็ห่วงความเป็นส่วนตัวมากๆ ซึ่งผู้ชายที่ชอบผู้หญิงแบบนี้นะคะ จะอยากเข้าไปทำความรู้จักมากๆเลย และอยากเข้าไปอยู่ในโลกของเธอ ดังนั้น ผู้หญิงที่น่าค้นหาเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งสเปคนะคะ ของผู้ชายที่ชอบความตื่นเต้นท้าทาย ข้อ 2 นะคะ ผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสนะคะ ไม่มีใครปฏิเสธนะคะ ที่จะอยากอยู่ใกล้คนที่มีความร่าเริงแจ่มใสนะคะ ผู้ชายก็เช่นเดียวกัน เขามีความปรารถนาที่จะอยากได้แฟนที่ มีความร่าเริง มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะนะคะ ผู้หญิงที่ร่าเริงนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่รวยรอยยิ้ม รวยความเบิกบานนะคะ รวยเสียงหัวเราะ ซึ่งผู้ชายเมื่อเห็นคุณแบบนี้แล้วค่ะ เขาจะมีรอยยิ้มตามคุณไปด้วย แล้วก็หัวเราะตามคุณไปด้วยนะคะ และจะทำให้คุณเนี่ยแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย ดังนั้นสาวๆจงฝึกเป็นคนที่หัวเราะบ่อยๆ ยิ้มบ่อยๆนะคะ แล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ชิดคุณค่ะ ข้อ 3 นะคะ ผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะคะ สาวๆ โดยส่วนมากจะคิดว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงเก่งนะคะ เพราะว่าดูแบบว่าเหนือกว่าเขาแต่จริงๆแล้ว ผู้ชายนะคะเขาชอบผู้หญิงที่มีความเก่งแล้วก็ฉลาดแล้วก็มีความเป็นผู้นำบ่อยๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยเก่งเนี่ยคุณจะสามารถตัดสินใจอะไรได้อย่างแม่นยำแล้วก็ว่องไวชัดเจนมากๆเลย และการที่คุณเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ คุณจะไม่ง้อและก็ไม่พึ่งไม่แบมือของผู้ชาย ซึ่งผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆเลย ดังนั้นสาวๆนะคะ ต้องมีเงินมีงานเป็นของตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาผู้ชายนั่นเอง ข้อ 4 นะคะ ผู้หญิงที่เซ็กซี่นะคะ ผู้ชายนะคะ ส่วนมากชอบผู้หญิงที่เซ็กซี่นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณเซ็กซี่จนกระทั่งแบบว่าแต่งตัวโป๊เวอร์มากนะคะ แบบว่าโชว์เต้าอะไรแบบนี้ ผู้ชายไม่ชอบนะคะ เพราะว่าดูไม่แพง ผู้ชายชอบผู้หญิงที่เซ็กซี่สวยดูแพงก็จริง แต่ควรจะเซ็กซี่ออกมาจากภายในสู่ภายนอกนะคะ แต่งตัวให้แบบว่าดูดีเหมาะสมกับบุคลิกแค่นี้คุณก็ดูเซ็กซี่แล้วนะคะ ดังนั้นสาวๆนะคะ ถ้าคุณเนี่ยมีลุคผู้หญิงที่เซ็กซี่แบบนี้คุณได้หัวใจผู้ชายแน่นอนค่ะ ข้อ 5 ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง ข้อนี้สำคัญมากๆเลยสาวๆหลายๆคนเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณน่ะสวยนะ แต่คุณไม่มีความมั่นใจ ความสวยในตัวคุณเนี่ยจึงลดระดับลง ดังนั้น คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่า สาวๆในอีกหนึ่งสเปคก็คือสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาชอบสาวประเภทนี้มากๆ เพราะว่าเวลาที่ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ทำด้วยความมั่นใจ คุณจะแลดูเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกที่คล่องแคล่วปราดเปรียวแล้วก็มีความมั่นใจ และนี่แหละคือเสน่ห์ที่เปล่งประกายออกมาจากตัวคุณนะคะ ลองเช็คดูนะคะสาวๆว่าคุณมีลุคลักษณะแบบไหน แล้วก็ลองคอมเมนต์มาเล่าพูดคุยให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ